สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมนะคะ ของ วาย แปด เราจะมาเล่นเกม อะไรดี นี่เกมนี้ เนาะก็กดไปเลย กดสิ ก็กดเข้าแล้วเนาะ เลื่อนลงเลื่อนลง นี่เราก็คลิกที่เฮียเนาะ มีผู้หญิงสองคนกับผู้ชาย สวัสดีครับสวัสดีค่ะ เราจะใช้รองเท้าใช่ปะ นี่ที่ฮะอะไรโอ้ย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  ต่อไปนะก็จะใช้เป็นของขวัญ นี่ฉันให้ เฮ้ยอะไรอ่ะฮะ อะไรเนี่ยนี่แน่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 โย่ฮ่าฮ่า อืมเฮ้ยยังไม่หายเลยเหรอปูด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  แล้วก็ต่อไปโน้ตบุ๊ก เฮ้ยนี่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 โอ้ย โอ้ย ต่อไป รถ ฮะใครนั่นนะ โอ้ย ฉันรักคุณฮะฮะอะไรกันโอ้ย ตายแง่เลยแงกแงกเดสมอลลี่ ต่อไปก็จะเป็น นี่ ซื้อ เออ โอ้ย ตายเลย ต่อไปก็จะเป็นนี่ ฮะ อิฐก้อนหนึ่ง ฮะนี่แน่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 ฮึบฮ่าฮึบฮ่านี่อันเดียวแล้วอีกอันหนึ่ง หวัดดีเออ ชูเว็บ ฮ่าฮ่า ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ ว้าว นี่คือเอ๊ะเอ๊ะ ฮะฮะ คืออะไรว่านี่ไงนี่ แล้วก็ นี่ไม่นะ อืมอันนี้รองเท้า ฮะ บ๊ายบาย ฮะ ไปละ นี่มาเมียใหม่นี่ไงนี่นะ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 ไปกันเถอะที่เรา มันเป็นกระเทยเหรอ ต่อไปนี่ชุดเดรสสวยไหมล่ะมีชุดใหม่แล้วด้วย นี่ เอามาจากคุณนี่เอง ฮะ ฮะ เฮ้ย หายไปไหนวะ เฮ้ย เอาขึ้นมา ไม่คืน แหละ
กับข้าว
ต่อไปก็จะอันนี้
เดี๋ยวสูบบุหรี่ให้พ่อปู่ก่อนเนอะ
Happy birthday to you
หนูจะนั่งกันตรงไหน
Happy birthday to you
พ่อยายจะสูบสูบบุหรี่ให้พ่อปู่ก่อน
Happy birthday อ่ะขอบคุณค่ะที่รัก
อัน อัน
เออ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 
ก็
เออช่วยด้วย
ไปเล่นในบ้านมันก่อนไป บ้าน
ช่วยด้วย
ฮะ จะอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ตรงไหน
เอ้ยเจ๋งเพื่อน
ยายจะสูบบุหรี่ให้พ่อปู่ก่อน
ต่อไป
เออก็นั่งกันนั่นนะเออนั่งกันนะ
อันนี้ค่ะ เออจืดของหายไป
ไม่สูบให้เปิ้ลไม่ได้ละ
ว่า
เดี๋ยวพ่อปู่
เปิดดูทีวีเฮ้ยแบ่งฉันบ้างสินี่
ลงล้มลง
กินเลย เออ ไม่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 
เออ
ตื่นตื่น ไม่อีกอันหนึ่ง อ่าต่อไปก็จะเป็น ไปเร็วเฮ้ย เครื่องบินมาดูเครื่องบินสิ ฉัน รักคุณ โอ้ ไม่รักแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่านี่แน่ นี่ อันนี้คือ
บางต้นมันชอบสายได้บ่อยๆ
นี่ ฉันที่ดี คุณที่ร้ายว้าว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  ฉันเอาหมวกไว้กัน ต่อไปก็จะเป็นชก นี่แน่ นี่ ผู้หญิงก็ชกเก่งนะ ไม่ใช่ผู้ชายอย่างเดียวขี้ก็เก่ง <laughs> ต่อไปก็จะเป็น รองเท้าผู้หญิง ฮ่าเก้าอี้สวยจังนั่ง ฮะ เดี๋ยวผมถอดรองเท้าให้นะครับนี่ นี่ ไปแล้ว ผมจะเอาตู้รองเท้าของคุณมาแล้วก็เทเทไว้ตรงนี้ แล้วก็เตะตู้ นี่แล้วก็เอาน้ำมันใส่ ไฟแช็กเผาแม่งเลย นี่ใส่กรอก ไม่นะถุงรองเท้าสุดที่รักของฉันแล้วฉันจะมีอะไรใส่แล้วล่ะ โอ้ย เย่ อะไรเนี่ย นี่ ฮะอะไรเนี่ย ก็ตู้ฉลามไงฮะน้ำ น้ำ ว้ายฉลามฉลามฉลาม เอา นี่ นี่ไง โอ้ขอฉันตาย ขอให้ฉันตายเหรอ นี่ ฉันมีเพื่อนใหม่มาถึงเรียกว่าแฟนใหม่ นี่ ฮะผู้หญิงมันจูบกับผู้หญิงได้ด้วย เอ๊ะดูสิฮ่าฮ่าโอ้ย ตายแล้ว ก็จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย